วันที่ครูก้อยไปใส่ตัวอ่อนนะคะ ครูก้อยมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างเนาะ จะต้องบอกว่าทำจิตใจให้สบาย สระผมให้สะอาด แล้ววันที่ไปใส่ตัวอ่อนก็ต้องไม่ฉีดน้ำหอม ไม่ทาโลชั่น ไม่แต่งหน้า ไม่อะไร คือให้ทุกอย่างแบบเป็นธรรมชาติมากที่สุด แล้วระหว่างที่เราใส่ตัวอ่อน เราก็ไม่ต้องแบบไปฉีดน้ำหอมไปอะไร ก็คือทำแบบธรรมชาติ ถ้าทาครีม ครูก้อยทาครีมอย่างเดียว คือล้างหน้าอาบน้ำตามปกตินี่แหละค่ะ แล้วก็ใช้ครีม Biothera ตัวเดียวเลยนะคะ ก็คือเป็นครีมที่ครูก้อยทำมาให้กับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะ คุณแม่ใส่ตัวอ่อน คุณแม่ตั้งครรภ์ คุณแม่เตรียมมีน้องนี่แหละค่ะ มันเป็นพืชเนี่ย ทาได้เลย ทาไปทั้งหน้าทั้งปาก ทาได้หมด จริงๆทาแล้วนะ แต่ทาได้เรื่อยๆ มันชุ่มชื่นค่ะ ทาไปเลยนะ วันหนึ่งเช้าเที่ยงเย็นก็ได้ เพราะว่าหน้าเราไม่แต่งอยู่แล้วแบบนี้ค่ะ มันเป็นครีมพืชวีแกน เป็นวีแกนเลยนะคะ เป็น product วีแกน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ มีความปลอดภัย แล้วก็ ระหว่างวันเนาะ ให้เราจินตนาการถึงลูกน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพ baby ของเรา นี่ ภาพน้องนะคะ เราก็เอามานอนกอดไว้ แล้วก็จินตนาการถึงลูก แล้วครูก้อยก็จะมีการเขียนจดหมายถึงลูกทุกวัน ว่าวันนี้เป็นยังไง แม่รู้สึกยังไงนะคะ เพื่อสร้างเป็น emotion bonding เนาะ ซึ่งจะทำให้เรามีอารมณ์ที่ผ่อนคลาย มีการลดฮอร์โมนคอร์ติซอล แล้วก็ระหว่างนี้เนาะ สิบ วันคุณหมอนัดเจาะเลือดนะคะ คิดว่า เจ็ด วันเนี่ยเราสามารถ test ปัสสาวะได้แล้วนะคะ ก็ไม่ได้เฝ้ารอ ไม่ได้รอคอย ไม่ได้ทุรนทุรายอะไร ก็ใช้ชีวิตไปตามปกติ แต่ตามปกติของเราคือนอนเยอะๆ ไม่เดินเยอะเกินไปนะคะ แต่ก็ลุกเดินเข้าห้องน้ำ กินข้าวเสร็จก็ลุกเดินให้มันย่อยแค่นั้นเอง ไม่ออกไปไหนในช่วงนี้เดี๋ยวกลัวติดหวัด เพราะว่าเคยมีประสบการณ์เอ่อเป็นหวัดมาแล้วในการใส่ตัวอ่อนครั้งล่าสุดนะ แม้ไม่ได้ไปไหนก็ตาม <laughs> ก็ยังติดหวัดเนี่ย พวกก็อยู่นี่แล้วก็ดูซีรีส์ ก็เลือกซีรีส์ที่มันแบบเป็นซีรีส์ดีต่อใจ ซีรีส์ feel good แบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ดูอะไรที่มันขำๆสนุกสนุกสนานไปเนาะ ตอนนี้มื้อเที่ยงของครูก้อยมาแล้ว
แม่ๆคะครูก้อยไปดูระบบหลังบ้านมา พบว่าแม่ๆที่ดูคลิปความรู้เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากของครูก้อยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะยังไม่ได้กดติดตามเพจนะ ครูก้อยเตือนนะแม่ๆนะ รีบกดติดตามเพจ Baby and Mom เอาไว้เลย กดติดตามกด Follow แล้วก็กดรายการโปรดหรือว่า Favorite ไว้เลย ครูก้อยมั่นใจว่าความรู้ยิ่งมากโอกาสสำเร็จยิ่งสูง กดเลยค่ะแม่ๆ